อย่าลืมกด sub ให้กูด้วยนะไอ้สัส
โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนมิตรรักชาว อาร์ วี ทุกคนเช่นเคยนะจ๊ะวันนี้อยู่ผม เอ ดี เอ อีกแล้วนะครับผมวันนี้เราก็มาเล่นตัวละครที่มีชื่อว่า เทพเจ้ายอนนะผมเออ เป็นเทพเจ้าที่เทพที่สุดในบรรดา carry ทั้งหลายนะครับผมเออเทพเพราะว่ามันยิงแรงแค่นั้นแหละนะครับก็สำหรับยอนนะครับผมเป็นตัวละครที่ผมเคยพูดไปแล้วนะว่า ตัวละครเป็นตัวละครที่ขาตายแต่ฟาร์มง่ายที่สุดในเกมเออฟาร์มง่ายยังไงมาดูนะตอนนี้ผมค่อนข้างจะโดนกดดันนะครับผมเพราะว่า ไม่ไม่รู้จะโดนกดหรือเปล่าเออเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเป็นตัวล้วงเราซะส่วนใหญ่นะมีเอนโซนะครับมีแก๊กนะ มีลิงนะครับผมเออก็เป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะ ฆ่าเราได้ง่ายๆเลยนะเออก็มาดูนะครับว่าผมจะเล่นให้รวยได้ยังไงนะเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะครับว่าการเล่น carry เนี่ยต่อให้โดนกดดันหรืออะไรก็แล้วแต่มันก็ยังสามารถรวยได้อยู่นะเพียงแค่คุณเคลียร์ wave เท่านั้นเองโอเคเดี๋ยวมาเล่นกันเลยน้องๆจัดไปอันนี้ผมก็จะ skill เคลียร์ตัวหลังเสมอนะครับผม เวลาเราเล่นพวกตัวละครที่สามารถใช้ skill เคลียร์ได้เนี่ยเราจะเอาพลังแฝงที่มันสามารถเคลียร์ creep ได้หนึ่งตัวมานะ แล้วผมจะโยนไปที่ตัวเงินตัวทองเสมอนะเออถ้าเราโยนไปที่ตัวเงินตัวทองเนี่ยโอกาสที่เราจะ ขาด object อะไรเงี้ยมันจะน้อยนะครับเพราะว่าตัวเงินตัวทองเนี่ยมันจะทำให้เรารวยนะสำหรับเลน carry นะครับ เป็นเลนที่แบกสุดละผมก็บอกบอกทุกคลิปแล้วว่า carry เป็นเลนที่ยังไงก็รวยนะครับเล่นยังไงก็รวยนะเออนี่ผมจะโยนตัวหลังเห็นไหม ก็มาดูนะว่าเล่นยังไงนะครับผมตอนนี้เราก็พลังแฝงเป็นอาเชมี่มานะครับเป็นพลังแฝงรวยเร็วนะสำหรับยอนนะครับ ยอนมี skill สองก็คือ Feel the Sun เนี่ยมันสามารถยิงไกลนะครับเราแค่เล็งๆดูแล้วก็ตอดเอา stack เงินแค่นั้นเองนะก็รวยแล้วนะครับไม่ต้องทำอะไรมากเลยนะ โอ้ยเฮ้ยวีล่าอยู่ด้วยนะ ไอ้บ้าไอ้น้องชายอย่าเพิ่งเล่นนะครับ ถอยก่อนถอยก่อนคุมเชิงนี่อุ้ยเชี่ยมดึงไกลจังวะ ตายนะอย่างนี้โอ้โหลัมเบอร์ น่าจะพุ่งหนีเพื่อนจริงๆไม่น่าพุ่งเข้าไปต่อยสวนมานะเพราะว่าผมไม่มี damage อยู่แล้วนะครับต้นเกมโอเคไม่เป็นไรนะอันนี้เราก็พยายามเคลียร์ไปก่อนนะ ฝับอุ้ยดิจิตอลเกินอ้าวโหโดนอีกแล้วแม่งดึงไกลจัด เอาเลย ซอยไป มาเลยครับ มาเลยครับโอเคแม่ง flicker โยกนะแล้วไงอะแก๊กหมดดึงแล้วเราก็ไม่กลัวอยู่แล้วครับน้องชายเออ ก็โอ้โหทีมผมโดนกี่ตัวแล้ววะ สี่ตัวแล้วเหรอเนี่ยงงนะ <laughs> แล้ว carry late game อย่างกูจะทำยังไงนี่ <laughs> โอเคผมไม่เป็นไรนะก็เดี๋ยวมาดูนะว่าผมโดนกดดันอย่างเงี้ยนะทีมผมโดนกดนะผมจะเล่นได้ไหมนะครับ แล้วเวลาเราเล่นเนี่ยเรามีวิธีการยืนยังไงนะครับก็มาดูกันเลยน้องๆเออจัดไปไม่ต้องรีบเล่นนะครับเล่นยอนก็รอ item เป็นหลักนะครับผมไม่จำเป็นต้องแบบ ไปไล่บู๊ไล่อะไรนะ เน้นเคลียร์ wave ไปก่อนในช่วงต้นเกมนะครับได้ creep ประมาณสองชิ้นจะเริ่มเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับผมเออจัดไป ตีไป เอ้ยอ้อย จริงๆอ้อยควรมาตีได้แหละนะครับเพราะฝั่งตรงข้ามเขาตี dark ไปแล้วโอเคกวาดคลิปแล้วนะนึกว่ายังไม่ได้อัดพูดมาทั้งคลิป <laughs> ไอเวน ก็ เนี่ยอ้อยเล่นคือรอเชิงอะไรอ่ะไม่รู้เนี่ยรอจนเอนโซมาแล้วเนี่ยอ่ะ ผมว่า โอกาสได้ fight แล้วก็ตายน่าจะมีสูงนะครับเพราะว่าไม่ยอมตีสักทีนะครับเขาฟาร์ม timing เขาเสร็จหมดแล้วนะครับไอ้นี่ก็มัวแต่ยืนแอบอยู่นั่นน่ะ ไอเวนเออสวยได้อยู่ ได้อยู่ตีได้อยู่เฮ้ยถอยเลยนะครับกูไปละ ใครอยู่ก็อยู่แต่ไกลปู กูไปไงครับน้องโอเคเราไม่มี damage นะครับเราปิดไม่ได้อยู่แล้วนะครับช่วงต้นเกมนะ damage ไม่พอแต่เนี่ยอันนี้คือบอกเลยว่าพลาดเพราะอ้อยนะเอาดิ อุ้ยแม่ง flicker โยกเฮ้ยเฮ้ย flicker โยกก่อน โอ้ยทาร่าถอยกันเพื่อนแต่ผมว่าทาร่าน่าจะไหวอยู่นะ โอเคทาร่าน่าจะได้อยู่ สวย เฮ้ยเก็บยาเหรอน้องนี่ไง เฮ้ยกูได้ โอ้โหน่าจะโดนไฟของมังกรช็อตนะเออกูได้เฉย โอเคครับมาแล้วสกอร์แรกของเรานะครับผมโอ้โหแล้วที่แล้วป้อมกูแตกไปแล้วนะจังหวะนี้ ได้คลิปไหมโอ้คลิปตายก่อนน้องๆ เสียดายว่ะคลิปรวยแล้วด้วยนะไม่เป็นไร สองต่อเจ็ดเออแต่ผมก็ถามว่าโดนกดดันไหมก็โดนกดนะแต่ว่า คือแต่ทำไมผมไม่ตายทำไมผมถึงยังยืนได้นะครับก็เราเล่น เล่นให้รู้เหลี่ยมเล่นให้รู้นะครับว่าควรเล่นยังไงนะคือหลายๆคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยมึงเจอตัวนี้ไม่ช่ำนี่มึงเจอตัวนี้ไม่เก่งนี่มันเลยล้วงมึงไม่ได้จริงๆมันไม่ใช่นะครับ จริงๆอ่ะ การที่เราเจอตัวที่มันล้วงเราได้เราก็ควรรอให้มันออกมาก่อนให้มันใช้ skill สำคัญไปก่อนสมมติตอนนี้เจอลิงใช่ไหม ผมผมอาจจะต้องมอง map ดูดีๆว่าลิงโผล่หรือยังนะครับลิงใช้ skill อะไรไปแล้วบ้างนะเออมันเป็นจุดสังเกตที่สามารถแบบทำให้เราเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับมันเป็นจุดเล็กๆแค่นั้นเองนะเออจัดไปเดี๋ยวผมมาฟาร์มบนก่อนนะครับเพื่อความรวยน้องๆเออไม่มีอะไรมากนะฟาร์มไปยาวๆนะครับอ้อยเอ้ย โอเคแต่ช็อตมังกรเนี่ยคือบอกเลยทีมพลาดเพราะอ้อยนะครับ อ้อยไม่ยอมตีนะครับจริงๆอ่ะถ้ามังกรมันสะบัดให้ stun ไปแล้วเนี่ย คุณไปตีได้แล้วนะครับไม่ต้องกลัวโดนดึงโดนอะไรด้วยซ้ำนะยืนอยู่หลังมังกรยังไงมันก็ทำอะไรคุณไม่ได้นะเออมีเพียงแค่คุณมี smite แค่นั้นเอง นะครับก็ไม่เป็นไรนะพลาดไปแล้วก็แล้วกันไปน้องๆเออจัดไปโอเค ฟิลซันเช็คไปก่อนนะครับนี่ไงมีตัวอยู่ในพุ่มนะ เฮ้ย ดักเหรอไอ้น้องชายโอเคได้ Slick Sting มาแล้วนะครับต่อไปผมก็จะออก item เทพของเราเหมือนเดิมนะเคยพูดไปแล้วนะครับเป็น สายอ่ากรงเล็บนะครับผมเออ กรงเล็บมันตึงจัดอยู่แล้วโอ้โหแล้วทีมเขา fight กันเร็วมากเลยนะ จริงๆผมก็ผมเดินไม่ทันนะทุกคนอยู่ผมอยู่บนนั่นใจฟิลปะ เนี่ยแล้วเพื่อนก็แบบพอบวกไม่ไหวก็ตายกันนะเห็นปะ แล้วพอมันตายกันปุ๊บฝั่งนู้นมันก็เกิดผมก็เล่นยากไงเออสวย โอเคครับแล้วต้องเก็บมาสองนะเอนโซเอนโซมันไม่ตายนะครับวีล่าอยู่ตรงกลางด้วยนะ โอเคไม่เป็นไรเรามาเราถือว่าเรามาเคลียร์ wave แล้วกันเออมาเก็บกวาด creep นะครับผมไม่รีบเล่นอยู่แล้วมาเลย เดี๋ยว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  เดี๋ยวผม ulti เคลียร์ไปเลยเหรอ เฮ้ย flicker โยกเหรอโอ้ยเออสวย ได้ skill ได้ได้ kill มาสองตัวนะครับผม ถ้าแรดไม่ถ่ายนี่กูตายเหมือนกันนะ <laughs> เอาจริงผมเมื่อกี้ผมก็ไม่คิดว่ามันจะ flick มาใส่ผมนะเออ โอเคจัดไปอันนี้ผมก็ ผมรู้สึกว่าอ้อยเล่นยังไงไม่รู้นะแปลกๆนะครับเดี๋ยวผมก็พยายามตัด wave เขาไปแล้วกันนะสักตัวสองตัวนะครับเพื่อให้เราได้เล่นง่ายขึ้นนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเงินเราจะนำที่เท่าไหร่นะครับผมเออ คือผมเล่นนะทีมโดนกดยับเลยนะแต่เงินผมก็ยัง สี่พัน อยู่นะครับ เล่นยังไงก็เหมือนไม่โดนกดนะเพราะว่า หนึ่งเลยอย่างที่ผมบอกนะ carry แม่งเป็นเลนที่แบบยังไงเล่นก็รวยนะครับถ้าคุณไม่ห้าวแค่นั้นเองนะ เนี่ยดูผมนะผมเล่นไม่ห้าวเลยนะเนี่ยผมเล่นแบบโคตร play safe จัดนะ แบบ ไม่ไม่ห้าวอ่ะเออเอาอย่างนี้ดีกว่าคือไม่ห้าวเลยนะครับ ไม่ห้าวจนแบบเราพยายามฟาร์มแอบล็อกหลบล็อกหลบไอเวนจะดึงกูอย่างเดียวเลยนะมึง <laughs> โอเคครับได้ธนูเอ้ยได้กรงเล็บมาแล้วนะบอกเลยว่าสุดติ่งแน่นอนจัดไปเดี๋ยวตอนนี้ผมจะเล่นแบบขึ้น item ไวนะจะเป็นแบบการ อ่าเขาเรียกอะไรออก item ล่วงหน้านะครับผมจะออกเป็น อ่าชิ้นส่วนธนูของ Morning Star มานะเป็นจอเกาะเล็กนะครับแล้วก็จะขึ้นเป็นทางด้านของเฟนริวทูนนะโอเคป้อมนี้น่าจะได้แต่กูน่าจะตาย เอ้ยดึงไม่โดนเฉยมาดิเออแตกหนึ่งไปไหน flicker โยกยิงเนี่ยนี่แตกสองสวยจัดอุ้ย ไอเปรต <laughs> ไอเวนเอ้ยเพื่อนได้ไหมโอเคไม่ได้ละไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ถอยดีกว่ามั้งโอเคถอยไปเลยต่อไปก็จะขึ้นเฟนริวทูนเลยนะครับทุกคนเออก็เป็นเร่งดามเร่ง damage เรานะ เราจะเล่นแบบเน้น burst เน้นชัวร์ๆไปเลยนะผมเออจัดไป เฮ้ยแล้วกูตีไม่ติดเออ ไอเวนนี่ครับ ก็ ผมจะแนะนำยังไงดีก็คืออยากให้ดูเป็นแนวทางนะครับบางทีผมก็พูดไม่ถูกนะเออแต่ว่าผมเล่นนะผมเล่น carry ผมพูดเสมอแหละว่าผมเล่นแล้วผมรวยตลอดนะครับแต่ว่าจะแพ้จะชนะนี่มันก็ขึ้นอยู่กับทีมด้วยนะครับมันไม่ใช่แค่เราอย่างเดียวนะเออบางทีคิดว่าเอ้ยไอตัวนี้เล่นตัวเก่งนะมึงจะต้องแบกนะเว้ยจริงๆมันไม่ใช่นะเว้ยอันนี้คือตรรกะที่แบบป่วยจัดนะครับคือ การที่ผมแบกทีมก็ต้องเล่นได้ด้วยนะครับถ้าทีมเล่นไม่ได้ผมก็ไม่รู้จะแบกไหวได้ไงนะเออเพราะว่าหนึ่งเกมมันเล่นเป็นทีมนะครับผมต่อให้คุณเก่งแค่ไหนก็ไม่สามารถแบกได้อยู่ดีนะเออผมก็ไม่ได้ทะนงตัวอะไรขนาดนั้น <laughs> แต่ว่าอยากมาบอกเป็นแนวทางนะครับสำหรับการเล่น carry ทุกคนเลยนะ เล่นแล้วยังไงก็รวยนะครับถ้าคุณ save ในช่วงต้นเกมนะพยายามฟาร์มให้ได้นะเฮ้ยจังหวะนี้ยิงไปเลย มาเดเอาเพื่อนกูเหรอนี่ไงแตกไปดิ เริ่มแรงนะกูเริ่มแรงนะ ทำเป็นเล่นไปนะครับผมเออกูรูดไปสองทีหายนะเอนโซเอ้าแล้วอ้อยเดี๋ยวด่าแม่งก่อนเปิดไมค์บอกแม่งก่อน อ้อยทำไมมึงไม่ปล่อยมังกรไปเคลียร์ wave บนแล้ว แม่งไม่ได้เปิดไมค์ด้วยนะ ไอเวนหนูพิมพ์มัน ไม่ปล่อย เออแล้วมาปล่อยเลนล่างตอนมังกรหมดนะโอเคบวกก่อนจังหวะนี้ เอาเดี๋ยวเพื่อนพักยกพักยกก่อนเออลิงแตกมาเดี๋ยวครับ โอ้โห ถ้าระยะผมยิงไกลกว่านี้นะผมอยากฟิกไปยิงวีล่ามากเลยนะ แต่กลัวโดนตันสวนเนี่ยแหละไม่ใช่อะไรนะเออเนี่ย ดูป้อมบนเนี่ย จะแตกอยู่แล้วคืออ้อยผมบอกกันนะว่ามันเล่นแปลกๆตั้งแต่ต้นเกมละผมงง <laughs> คือถือมังกรไว้แต่ก็ไม่เอามังกรไปเคลียร์ wave ทั้งทั้งที่ wave ก็ไม่มีคนอยู่เข้าใจไหม เออหรือว่าเขาอาจจะไม่ค่อยได้เล่นป่านี้เราก็ไม่โทษเขาแล้วกันนะเออ มันเป็นความผิดที่พี่เองอ่ะเพราะตอนนี้พี่หยิบ carry มาพี่ไม่เล่นป่าเองครับน้องเออ <laughs> ไอเวนนี่อันนี้คือเหตุผลหนึ่งเลยนะครับที่ผมไม่ค่อยชอบเล่น support นะ เวลาเล่น support เนี่ยเจอป่าเจอ carry ที่แบบว่าเล่นไม่ค่อยได้เนี่ยผมจะรู้สึกขัดใจนะเพราะว่า ส่วนตัวเวลาเราเล่นเราก็ค่อนข้างแบบ ก็ค่อนข้างจะรู้เรื่องอ่ะเออมันก็ไม่ได้เอออะไรขนาดนั้นนะครับถึงเราจะแบบแย่แค่ไหนเราก็ยังแบบพอเล่นได้นะแต่กับบางคนเขาเล่นเล่นแปลกๆผมก็งงนะโอเค ได้เฟนริวทูธมาแล้วครับเดี๋ยวปล่อยออกเคียวนะครับผมการลิงซะหน่อยเฮ้ยเฮ้ย ผมว่าการลิงซะหน่อยนะ บอกเลยว่าลิงนี่ทุบผมไม่กระดิกแน่นอนนะครับแต่ว่า <laughs> ก็ตายอยู่ดีนะ ถามว่าออกตายเกิดดีไหมก็ดีกว่านะครับผมแต่ว่าผมจะขึ้นเป็นเคียวแล้วกันนะเออเอ้าไอ้เหี้ยโอ้โห เออเพื่อนเออไอ้เหี้ยนี่แม่งฆ่ากูโอเคตังค์ผมเก้าพันละ ทีมผมเจ็ดพันโอเคก็ถือว่ายังได้อยู่นะครับยังเล่นได้อยู่นะแต่เงินผมอย่างที่ผมบอกนะจากโดนกดยังไงมันก็ยังพอเล่นได้นะเออมันก็ยังเป็น carry ที่รวยอยู่นะครับผมเออก็ประมาณนี้แล้วกันนะเล่นเป็นแนวทางให้เพื่อนๆดูแล้วกันน้องๆเออ รูดเข้าไปน้องเออโอเคครับผมถือมังกรนะ ผมว่าน่าจะปล่อยเลนกลางนั่นแหละ จัดไปเอ้ยอ้อยเอาเรื่องเอาเรื่องจัดโอ้โหแต่มันไม่ตายนะครับวีล่าวีล่านั่นมีฟิกตลอดเลยนะเออ อ้าวชิปหายแล้วเพื่อนโดนดึงเล่นได้นะเพื่อนเล่นเลยเออยกส่วนไปเลย เอาดิ ยิงลมไปก่อนนะครับยิงลมเก็บ stack นะรอไปยิงข้างแม่ง เฮ้ยโอ้โหปล่อยมังกร มาดิ โอเคเออตายแตกหนึ่งนะ โอ้โหผมแม่งดันไปกดปล่อยมังกรพอดีนะครับไม่งั้นผมลูดยิงฟิกยิงไปแล้วเนี่ยไม่ฟิกหนีนะ เขาจะตายกันหมดอยู่แล้วนะครับผมดันไปปล่อยมังกรมาเลนล่างนะครับ แล้วแม่งก็เลยแบบตีไม่ได้นะและผมก็งงว่า จี เอ็ม มาทำมาเพื่อ เออปล่อยมังกรแล้วตีไม่ได้จะทำมาเพื่ออะไรครับเนี่ยโอเคไม่เป็นไรนะเฮ้ยใครทักมาไอเวน เฮ้ยอ้อยยังไง สวยเออโคตรสวยนะครับอย่างนี้ โอเคก็ยังเป็นพี่ที่ยังรวยอยู่นะครับนี่ครับ ต่อให้ทีมจะโดนกดดันแค่ไหนเล่น carry ยังไงมันก็เป็นเลนที่รวยนะเออถึงจะไม่ได้รวยที่สุดนะครับแต่ก็คุณก็จะต้องก็จะมีของอะเอาแค่นี้แหละนะครับเพียงแค่เราเล่นให้ safe เท่านั้นเองนะเออมันมันไม่ได้ยากอะไรนะครับแต่ส่วนใหญ่ที่ผมเจอเนี่ยส่วนใหญ่ carry เขาจะค่อนข้างห้าวนะค่อนข้างจะแบบต้นเกมนี้ไล่หวดไล่ตีนะครับเออถ้าอย่างเราเล่นแวนอย่างเงี้ยผมมองว่าโอเคนะอย่างนั้น การเล่น carry ที่แบบจะไปกดดันคือเราจะต้องเป็นตัวต้นเกมที่ค่อนข้างเก่งนะครับอย่างเช่นแบบแวนโจ๊กเกอร์อย่างเงี้ยอันนี้ห้าวได้นะครับแหลมได้นะแต่อย่างพวกยอน พวกตัว late late อย่างเงี้ยมันค่อนข้างจะโหดช้านะครับต้องใช้เวลานิดนึงมันก็ต้องเล่นให้ safe ที่สุดนะครับผมในช่วงต้นเกมนะเออจัดไปเดี๋ยวผมจะห้าวในช่วงท้ายเกมแหละเพราะว่าผมมันชอบติดห้าวอยู่แล้วเออจัดไปน้องๆเฮ้ยแกมันจะดึงอ้อยกูอะ โอเคตอนนี้ลิงก็ตีกูไม่ตายแล้วครับแค่นั้นแหละ กูบอกเลยมึงตีกูกูยิงสวนแค่นั้นน่ะน้องเออ <laughs> โมปะเดี๋ยวแต่พักลิงแม่งหายตัวมาจากไหนไม่รู้ทุบกูอีกไอเวนกูแตกอีกเลยนะตอนแรกยังพูดถึงลิงอยู่เลยแม่งมาจากไหนไม่รู้นะครับ แม่งทุบผมสองทีหายไอเวนนี่ จัดไปอันนี้เราจะน่าจะได้ขึ้นป้อมไหม ไม่น่าจะได้นะครับเดี๋ยวเราไปเล่น dark ดีกว่ามั้ง เฮ้ยเฮ้ยเล่นเลยเล่นเลยเล่นเลยอ่าอย่างนี้โดนเปิดแล้วนะลิงอยู่ตรงนี้ด้วยนะโอเคสวย ยิงไปเลยนี่ลิงแตกไปดิถอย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  dark dark ก๊อตก๊อตก๊อต ขอรุ่นทีนึงเออขอรุ่นทีนึงไปตีก๊อตเพื่อน เห็นไหมครับ เวลาเราเล่นเนี่ยเราต้องดูตัวสำคัญที่มันสามารถล้วงเราได้นะ อย่างตอนนี้ผมกลัวลิงสุดนะครับผมก็จะรอลิงโผล่ตัวก่อนถ้าลิงโผล่ปุ๊บผมเล่นเลยผมไม่กลัวนะแต่ถ้าลิงยังไม่โผล่ปุ๊บเราควรยืนหลังๆหรือไม่ให้ฝั่งตรงข้ามเห็น นะครับเวลาผมเล่นป่าผมก็พูดอีกแบบถูกไหมครับว่า เวลาเราเล่นเนี่ย เราก็ต้องรอจังหวะนะครับ แอบไม่ให้ศัตรูเห็นว่าเราจะเข้าไปลวงเขาตอนไหนถูกไหมแต่เวลาเราเล่น carry ก็เหมือนกันครับเราก็ต้องรอดูตัวที่มันจะคอยล้วงเราว่ามันออกมาหรือยังนะครับผมเออมันอยู่ที่ความใจเย็นล้วนๆนะเออก็ประมาณนี้นะครับมันแค่แบบเปลี่ยนกันจากป่าเราเป็นฝ่ายล้วงเราต้องรอตัวที่แบบเราจะล้วงออกมาก่อนถูกไหม แล้วเราก็แอบไม่ให้เขาเห็นว่าเราจะล้วงถูกไหมครับแต่ถ้าเราเป็น carry เราจะเป็นฝ่ายโดนล้วงไง เราก็ต้องแอบก่อนแล้วเรารอให้ตัวล้วงเราโผล่ก่อนแล้วเราค่อยเล่นเออประมาณนี้โอเคกูพูดที่อะไรเยอะแยะเนี่ยไอเวน <laughs> โอเคครับจะมีสาระเฉยนะช่องกูช่องกูมันต้องไม่มีสาระครับน้องไอเวนี่โอเคครับนี่ครับก๊อตเป็นของคู่กับยอนเลยนะบอกเลย มา มาครับได้หมดนะเนี่ยใครโดนดึงเปิดไปผมยิงฟรีเลยผมบอกเลยนะแต่ตอนนี้ลิงยังไม่โผล่นะครับเนี่ยลิงโผล่แล้วนะเนี่ยเห็นปะ ถ้าเป็นผมผมจะวิ่งอ้อมหลังนะ มาจังหวะนี้โอเคดึงแล้ว เล่นได้เพื่อนสวยนี่แตกไปแล้วสองทีโอเคครับกูฟิกยิงแม่งเลยด้วย มาเดปรืดอุ้ยโหไม่ตาย แล้วมึงจะรอดเหรอทอนมาเดต่อเปล่า เฮ้ยกูแหลกอะไรเนี่ยเอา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 เออลิงยังตายอยู่นะแล้วกูแหลกเฉยนะจังหวะนี้ เฮ้ย เอาแม่งเด ก็เอาดิครับ โอ้โห ไอสัตว์ไม่ตายทุกตัวมาตายวีล่าโดนโดนผีเสื้อแม่งกัด <laughs> โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการเล่น Yorn นะ เทพเจ้า Yorn นะครับ carry ขาตายที่รวยที่สุดในเกม อาร์ โอ วี นะครับ ก็เดี๋ยวผมมาอธิบายให้ฟังเลยนะ คร่าวๆหลักๆ ให้เข้าใจง่ายนะครับ คือคนต้องเข้าใจก่อนว่าเล่นง่ายกับ ฟาร์มง่ายมันมันมีค่อนอ่าเส้นบางๆที่ค่อนข้างจะต่างกันนะ มีเพื่อนๆบางคนงงนะว่าเฮ้ย Yorn แม่งก็เล่นเหมือนกับตัวนี้นะ เหมือนกับลาวิลนะอะไรเงี้ยคือลาวิลอ่ะมันเป็นตัวละครที่เราไม่ได้เอาพลังแฝงอาชิมี่มาถูกไหมครับ และเราต้องไปเข้าไปนัววง fight นะ แต่สำหรับ Yorn เนี่ยมันมี Feel the Sun นะครับ มี ultimate ที่สามารถเคลียร์ creep หลังป้อมได้นะครับ เออ และหลักๆคือ Feel the Sun กับอาเชมี่นะครับผม มันจะทำให้เรารวยเร็ว เพราะว่าเราสามารถใช้พลังแฝงอาเชมี่ในการต่อศัตรูให้เรารวยนะ ส่วน Feel the Sun เราไม่ต้องเอาตัวเข้าไปแลกไม่ต้องเข้าไปตีใกล้ๆนะครับ เรายิงตอดไกลๆได้ เออ มันก็จะทำให้เราเล่นและรวยง่ายนะครับ ดูตังผมหมื่นสี่เห็นไหม คือผมเล่น carry เนี่ย รวยแบกตลอดนะครับ แต่อยู่ที่ทีมล้วนๆนะครับ ว่าจะสามารถกันเราได้ไหมในช่วงท้ายเกม คือ เทคนิคหรือการที่ผมพูดไปเนี่ยว่าเรารอตัวนั้นตัวนี้โผล่ก่อน หรือรออะไรอย่างเงี้ย คือมันไม่ได้ช่วยร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกครับ มันก็ขึ้นอยู่กับทีมคุณด้วยนะครับ ว่าเราจะเล่นได้ไหมนะครับ ตอนนี้ damage ผมแสนห้าหมื่นนะ โอ้โห เยอะก็ฝั่งตรงข้าม เยอะก็ฝั่งตัวเองนะ ค่อนข้างเยอะนะครับ สี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์อ่ะ โคตรตึงนะ ไอเทมก็ประมาณนี้นะครับผม จริงๆออกตายเกิดก็ได้นะ เคียวไม่ต้องออกก็ได้นะครับ แล้วค่อยสับเอาตอนตายเกิดใช้ไปแล้วนะสำหรับการเล่น Yorn ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ น้องๆหนูๆ เออ ก็อาจจะได้ประโยชน์บ้างแหละ เออ คลิปนี้มีประโยชน์เยอะด้วย